เก้า พืชผักที่เราปลูกตอนนี้ได้เก็บกิน เก็บขายไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคน อยากจะเข้ามาสู่วงการของการทำเกษตร หรือแม้กระทั่งมีคนที่อยู่ในวงการเองนะคะทำพืชผักหมุนเวียนเหมือนบุ๋มอยู่ แต่ในอนาคตที่เราทำไม่ไหว แต่เราก็ยังอยากมีรายได้ต่อเนื่อง แล้วเราก็จะเริ่มมองหาผักที่เราไม่ต้องปลูกบ่อยๆ ใช่ไหมคะทุกคน ปลูกเราตอนนี้ตอนที่ยังมีแรง แล้วในอนาคตเราก็ยังได้เก็บผลผลิต หรือแม้กระทั่งส่งต่อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ ให้ได้เก็บผลผลิต เหมือนพวกผลไม้ พวกมะม่วงทุเรียนอะไรแบบนี้ แต่เราจะทำเป็นพืชผักอย่างเงี้ย มีผักอะไรบ้างที่ปลูกครั้งเดียว ปลูกตอนนี้ได้เก็บผลผลิตยาวนานเป็น สิบยี่สิบ ปี วันนี้มารู้จักเก้าพืชผักนั้นกันค่ะทุกคน อันนี้ปลูกเองที่สวนนะคะสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว่าบุ๋มลืมอันนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ดีนะ ลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆคนอื่น และก็บอกบุ๋มได้นะคะทุกคน แต่วันนี้คือพืชผักที่พวกบุ๋มปลูกเองที่สวนตอนนี้ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเก้าพืชผักนั้นที่ปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้ยาวนานเป็น สิบยี่สิบ ปีมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นเข้ามาทำการเกษตร หรือปลูกพืชหมุนเวียนอยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนแนว หรือเหมือนบุ๋มเองที่ปลูกเก็บไว้เป็นการวางแผนในอนาคต ในวันที่เราเริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงลง ไปดูกันเลยค่ะ พืชอันดับที่หนึ่งที่น่าปลูกมากๆเลย นั่นคือชะอมหรือผักขาค่ะทุกคน นี่ บุ๋มพูดถึงชะอมไปบ่อยมาก เพราะว่าชะอมปลูกง่ายตายยาก ปลูกรุ่นบุ๋มนะ ลูกหลานบุ๋มก็ยังได้กินได้เก็บขาย ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอ ชะอมนะคะ ปลูกง่ายๆ แค่การตอนกิ่งหรือว่าชำกิ่งแค่นั้นค่ะ แล้วพอเราปลูกทิ้งไว้นะคะ หน้าแล้งให้น้ำบ้าง แล้วก็ไม่ต้องถึงกับปุ๋ยเคมีนะคะ ให้แค่ปุ๋ยคอกบ้าง ไม่ต้องฉีดยา อาจจะมีหูด มีแมลง มีเพลี้ยบ้าง ทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็หายเองได้ แต่ถ้าใครทำเป็นพืชเศรษฐกิจอาจจะต้องดูแลมากขึ้นมากกว่าบุ๋มนะคะ แต่ชะอมอ่ะ ยอดอวบๆแบบเนี้ย ไม่ต้องถามเลยว่าขายใคร ขายแค่คนในชุมชน ขายแค่คนในบ้านเราก็ได้ค่ะ อย่างบุ๋มขายปลีกเอง อาจจะปลูกไม่เยอะมาก ไม่เยอะก็คือเป็นรั้วแล้วค่ะ แทบจะเป็นรั้วแล้ว มีทั้งกิ่งแบบสั้นแบบนี้ หรือแบบชะอมโน้ม บุ๋มทำทุกอย่างเลยค่ะ บุ๋มชอบชะอมมาก อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนลองปลูกมาก แล้วถ้าใครมีเยอะๆ อยากทำเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ส่งพ่อค้าแม่ค้าในตลาด หรือว่าเอาไปขายที่ตลาดนัดชุมชนตัวเอง แบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำชะอมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ กำละห้าบาท มีแค่กำละสิบบาท ยี่สิบบาทไปเลย ชะอมเนี้ยก็เลยเป็นพืชผักที่เราได้อยู่ได้กินเอง แล้วถ้าปลูกขายก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจได้ ที่สำคัญปลูกง่ายตายยาก ปลูกรุ่นเรานะคะ ได้กินจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ พืชผักอย่างที่สองที่อยากจะแนะนำให้ปลูก สำหรับใครที่ขี้เกียจปลูกบ่อยๆ อยากดูแลไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บกินได้ยาวนานถึงรุ่นลูก นั่นก็คือกล้วยค่ะทุกคน กล้วยในที่นี้หมายถึงกล้วยทุกสายพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่ากล้วยปลูกไว้ครั้งหนึ่งพอเราตัด เครือนี้ออกใช่ไหมคะ เอาต้นเขาออกด้วย เขาก็จะมีหน่อกล้วยในกอเก่าๆ ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ กล้วยสำหรับเกษตรผสมผสานคือพืชผักที่สารพัดประโยชน์มากเลยค่ะทุกคน ได้ทั้งกินทั้งขาย เราสามารถกินได้ทั้งลูกกล้วยแบบนี้ ปีของกล้วย หยวกของกล้วย ขายใบตองได้ด้วย ต้นกล้วยเอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กล้วยยังช่วยบำรุงดิน รักษาความชุ่มชื้นให้กับที่สวน ใครอยากปลูกต้นกล้วยให้สวยงามให้ผลผลิต ยังไงเราก็ต้องรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้เขาค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือโรคตายพายนะคะ โรคตายพายที่เกิดจากเชื้อรา จะทำให้ใบเขาแห้งตาย แล้วก็ในต้นกล้วยจะเป็นดำเลยใช่ไหมคะ โดยโรคตายพายที่เกิดจากเชื้อราให้เรารักษาและป้องกันด้วยไตรโคเดอร์มานะคะทุกคน พอเราปลูกเขาได้สวย ปลูกเขาให้ผลผลิตแล้ว เราก็จะมีกล้วยไว้ทั้งกิน ไว้ทั้งขาย ได้ขายปี ขายหยวก ขายลูก ขายตอง กล้วยจึงเป็นพืชผักที่น่าปลูกมากๆค่ะ ปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้จนถึงชั่วลูก แต่ก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเขาเป็นประจำและต่อเนื่องนะคะ โดยพืชผักชนิดที่สามที่แนะนำอยากให้ปลูก นั่นก็คือไผ่ค่ะทุกคน ไผ่สามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งปี ผลผลิตจากไผ่มีทั้งลำต้นและก็หน่อไม้นะคะทุกคน เพื่อนๆทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะปลูกไผ่อะไร อย่างที่สวนนี้พวกเราก็ปลูกไผ่ไว้หลากหลายชนิดค่ะ เพราะว่าที่สวนของเราใช้ลำไผ่ ในประโยชน์หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำค้างผัก ที่ใช้ไม้ไผ่เป็นส่วนประกอบหลักนะคะทุกคน การกินหน่อไม้ การขายหน่อไม้ การแปรรูปหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นสินค้าหลักแล้วก็อาหารหลักๆของพวกเราด้วยค่ะ โดยต้นไผ่ที่เราปลูกไว้อย่างนี้นะคะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย จะมีการดูแลรักษาบำรุงบ้าง แล้วก็ไผ่พวกนี้นะคะ เราไม่ได้รดน้ำค่ะ แต่ถ้าใคร ปลูกไผ่ที่ต้องกินหน่อ แล้วก็ต้องการตัดหน่อตลอดทั้งปี ก็ต้องมีการรดน้ำแล้วก็บำรุงรักษานะคะ ใบไผ่ที่ร่วงลงจากต้นไผ่พวกนี้ เราก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้ค่ะทุกคน ปุ๋ยหมักจากใบไผ่ก็ทำให้พืชผักโตเร็วสวยงาม มีประโยชน์หลากหลายต่อจากต้นไผ่นะคะ ลำไผ่พวกนี้เราขายโดยที่ลูกค้ามาตัดเอง ลูกค้าก็จะทิ้งแขนงปลายไผ่ไว้ให้เรา เราก็เอาแขนงปลายไผ่นั้นไปทำค้างผักต่อได้อีก การปลูกไผ่ขอแค่เราเลือกพื้นที่ปลูก ไม่ปลูกตามขอบรั้วขอบแดน ป้องกันปัญหา แค่นี้ต้นไผ่ก็จะมีประโยชน์ให้เราได้มากมายเลยค่ะทุกคน แล้วผักชนิดที่สี่ที่ปลูกครั้งเดียวกินได้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นก็คือมะนาวค่ะทุกคน มะนาวหน้าแล้งแพงมากๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เพื่อนๆซื้อมะนาวกินลูกละกี่บาทคะ แต่ที่สวนของบุ๋มไม่ได้ซื้อมะนาวเลยทั้งปี แถมช่วงไหนมีเยอะๆกินไม่ทันได้เก็บขายด้วยค่ะ มะนาวนี่แนะนำอยากให้ปลูกนะคะ ยังไงทุกครัวเรือนก็ต้องกิน ถ้าใครจะทำเป็นพืชเศรษฐกิจของที่สวน ก็ให้เลือกพันธุ์ที่ดีๆ อย่างที่นี่เป็นมะนาวแป้น เปลือกบาง เห็นลูกไม่ใหญ่ แต่น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วต้นนี้ปลูกจากเมล็ดนะคะ อายุต้นหลายปี แต่ก็ยังให้ผลผลิตและต้นแข็งแรง ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะทำเป็นพืชเศรษฐกิจให้เลือกพันธุ์ที่เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็ดูแลให้น้ำอยู่ตลอด เขาก็จะติดลูก ติดดอกอย่างนี้ทั้งปีเลยค่ะ แล้วช่วงที่มะนาวแพง เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อข้างนอกด้วยค่ะ ผักชนิดนี้จึงเป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวกินได้นานๆ ขายได้นานๆ น่าปลูกมากๆค่ะ ต่อไปผักชนิดที่ห้าที่ปลูกครั้งเดียวกินได้จนถึงรุ่นลูก นั่นก็คือมะกรูดค่ะทุกคน มะกรูดสำหรับบางคนอาจจะแค่ปลูกกินอย่างเดียวเหมือนพวกบุ๋ม แต่มะกรูดสามารถขายได้ทั้งใบและลูกนะคะ ใบมักอยู่ในชุดต้มยำหรือการไปทำพริกแกงต่างๆ ส่วนลูกก็เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำยาล้างจานและก็แชมพูต่างๆ เพื่อนๆทุกคน ถ้าคิดว่าจะหาพืชเศรษฐกิจของที่สวนไม่อยากปลูกพร่ำเพรื่อ อีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือมะกรูดค่ะ การปลูกมะกรูดติดสวนไว้ จึงเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ มาจนถึงผักที่หกที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้จนถึงรุ่นลูกนะคะ นั่นก็คือ กุยช่ายค่ะทุกคน กุยช่ายหรือผักแป้นนะคะ เขาจะมีเง่า หรือใครปลูกจากเมล็ด ก็รอให้เขาโตเต็มที่จนมีเง่านะคะ เง่านั้นอ่ะจะอยู่กับเราได้ยาวนานมาก เราแค่อย่าทำเขาเน่า แล้วก็อย่าทำเขาเหี่ยวก็พอ เราจะคอยตัดแบบเนี้ย ออกไปกินสด ออกไปใส่ผักไทย ออกไปผัดไข่ เอาออกไปทำขนมกุ้ยช่าย หรือเอาออกไปทำส้มผักแป้น คั้นดองอะค่ะทุกคน อย่างเงี้ย เวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในทุกๆเดือน กุ้ยช่ายอะปลูกง่ายมากๆค่ะ ในหน้าร้อนอย่างเงี้ยมีผ้าสแลนให้เขาเพื่อป้องกันไปเหลืองก็ได้ แต่อย่างที่สวนบุ๋มไม่ได้มีการพรางแสง เขาก็ยังอยู่ได้ แล้วก็ได้กินได้ขายอยู่ประจำทั้งปีเลยค่ะทุกคน ถ้าสวนไหนมีที่นะคะ ปลูกกุ้ยช่ายติดสวนไว้ ทำได้ทั้งกุ้ยช่ายสีเขียวแบบนี้ปกติ หรือว่าตัดแล้ว เอาภาชนะดินเผา ที่เป็นมิดสนิทครอบปิดไว้ก็จะได้กุ้ยช่ายขาว กุ้ยช่ายเขียวตัดเดือนละครั้ง กุ้ยช่ายขาว สิบกว่าวันก็ได้ตัดแล้วค่ะทุกคน อันดับถัดมาที่น่าปลูก แล้วก็อยู่กับเราได้นานมากจริงๆ เพราะว่าเขาเป็นไม้ยืนต้น นั่นก็คือผักขี้เหล็กแล้วก็ย่านางค่ะทุกคน ตัวนี้มาคู่กันเลยนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าผักขี้เหล็กขายไม่ได้หรอก เพื่อนๆลองต้ม ต้มให้จืดแล้วก็ ทำเป็นก้อนทำเป็นถุง หนึ่งชุดพร้อมย่านางไปขายดูสิคะ ขายดี แกงขี้เหล็กอ่ะเป็นอาหารที่หลายๆคนหลายๆบ้าน คนที่วัยกลางคนขึ้นไปเนี้ยชอบกินมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีขั้นตอนกรรมวิธีในการทำที่ยุ่งยาก เขาก็เลยอยากจะย่นระยะเวลานั้นอะเยอะมากเลยค่ะ พวกบุ๋มอะชอบเอาขนุนอ่อน เอาผักขี้เหล็กอย่างเงี้ยมาต้มแล้วก็ทำเป็นถุงไปขาย ไม่พอขายนะคะทุกคน มันคือความสะดวกของลูกค้า ขนุนอ่อนอย่างเงี้ยต้มแล้วเอาไปขาย แล้วก็แถมสะระแหน่ซะหน่อย ลูกค้าซื้อแล้วอ่ะเอาไปตำขนุนอ่อนได้ง่ายๆ ขี้เหล็กอย่างเงี้ยต้มแล้วจืดแล้วทำเป็นถุง มีย่านางด้วยอย่างเงี้ยไปให้เป็นหนึ่งชุดยี่สิบบาท เอาไปถึงปุ๊บใส่หม้อแกงได้เลย เอารสชาติตัวเอง แบบเนี้ยมันคือความสะดวกของลูกค้า ต้นขี้เหล็กอ่ะ น่าปลูกมากทุกคน มันเป็นไม้ยืนต้น แล้วอย่างแล้วอย่างที่สวนบุ๋มนะ ปลูกเป็นริมรั้ว มีทั้งขี้เหล็กแดงและขี้เหล็กขาว ไม่ให้สูง พอถึงช่วงประมาณอกเอวอย่างเงี้ย เราตัดเลย เขาจะแตกยอดอ่อนๆแบบนั้นทั้งปีเลยค่ะ แล้วมันไม่ต้องดูแลเยอะ ไม่ต้องคอยปลูกพร่ำเพรื่อ ก็ปลูกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนั่นแหละ แล้วเราก็คอยรดน้ำให้ปุ๋ยบ้าง ตามทั่วๆไปของต้นไม้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ยืนต้น แค่นี้ก็จะมีขี้เหล็กไว้กินเอง แล้วก็ไว้ขายด้วยนะคะ ผักขี้เหล็กมีประโยชน์มากๆนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆ กินอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน สำหรับพืชผักอันที่สี่นั่นก็คือผักหวานป่าค่ะทุกคน ผักหวานป่านี้ต้นนี้อายุสามปีกว่าแล้วนะคะ โดยที่บุ๋มซื้อเบี้ยต้นละประมาณเท่านี้แหละค่ะ คืบกว่ามาปลูก นี่คือต้นอายุสามปีกว่า แต่เขาเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ปลูกครั้งเดียว ดูแลเรื่อยๆ รดน้ำให้ปุ๋ยบ้าง เขาก็จะเติบโตให้เราเก็บกินได้ถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ วิธีการปลูกผักหวานป่าของที่นี่แล้วได้ผล จากที่ทำกันมาผิดๆโดยตลอดนะคะ แต่ก่อนปลูกกลางแจ้งมีเท่าไหร่ก็ตายค่ะ รอบนี้พวกบุ๋มเอามาปลูกไว้ในป่าค่ะทุกคน อันนี้เป็นป่าโซนหลังสวนนะคะ โดยที่เราเอาต้นตะขบมาปลูกไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วบ้าง แล้วก็เอาผักหวานป่าตามมาปลูก อยู่นี่เลยได้ผลผลิตค่ะ โดยผลผลิตจากผักหวานป่านะคะ เขามีช่วงประมาณฤดูแล้ง และตอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะมาลูดใบตามกิ่งก้านแก่ทั้งหมดออก แล้วเขาก็จะเกิด กิ่งก้านเล็กอ่อนๆ ให้เราเก็บไปแกง เก็บไปผัดแบบนี้ค่ะ โดยผักหวานป่านะคะ ขายได้ยอดอ่อนๆ กิ่งก้านอ่อนๆ พวกนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ยังสามารถขายเมล็ดพันธุ์ เพราะเป็นต้นกล้าต้นพันธุ์ขาย หรือแม้กระทั่งการตอนกิ่งขายได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่สวนก็เพิ่งขายกิ่งก้านอ่อนๆแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ถึงขายเมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปในอนาคต แต่นี่เราปลูกทิ้งไว้ ใช้เวลาแต่เขาก็อยู่กับเราได้ถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ และนี่ก็คือผักหวานป่าที่เพาะจากเมล็ดอายุหนึ่งปีนะคะ นี่ มาจนถึงอันดับสุดท้ายคืออันดับที่เก้าค่ะทุกคน อันนี้ที่บุ๋มยืนอยู่ข้างๆนี่คือขจรนะคะ บุ๋มลืมตัดเขาเมื่อหน้าหนาวที่แล้ว เขาก็เลยใบหนานิดนึง แต่ว่าพวกบุ๋มก็ได้เก็บดอกออกขายเป็นประจำเลยค่ะ ขจรจะให้ผลผลิตคือดอกนะคะ ในช่วงหน้าแล้งประมาณนี้ไปจนถึงหน้าฝน พอถึงหน้าหนาวใบเขาจะร่วง แล้วก็เริ่มไม่ให้ดอกแล้วค่ะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการตัดกิ่งตัดตอนต้น ให้แบบเหนือพื้นแค่ประมาณแค่นี้อะค่ะ เหนือพื้นไม่ต้องสูงมาก แล้วก็เอากิ่งนั้นอะไปชำขายหรือว่าขายกิ่งสดไปเป็นท่อนพันธุ์ แล้วพอหน้าแล้งเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ แค่เราให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาสม่ำเสมอ น้อยนะคะ ที่จะรู้จักดอกขจรหรือดอกขีดดอกสลิด แต่ถ้าใครเคยได้กินเคยได้ริมรสของรสชาติ ดอกขจรแล้ว หอม หวาน อร่อย ทำอาหารได้หลากหลาย ลวกกินกับน้ำพริก ผัดใส่ไข่ ผัดกับหมู ใส่ซุกี้ ใส่ต้มมาม่า หรือแม้กระทั่งยำใส่หมูสับ บอกเลยอร่อยมากๆค่ะทุกคน ขจรค้างนี้ที่บุ๋มมีนะคะ อายุสามปีแล้วค่ะ แล้วถ้าเขาเคยอยู่ตรงไหนนะคะ ต่อให้เราตัดกิ่งไปจนถึงติดพื้น เขาก็จะแตกขึ้นมาในหน้าแล้งเสมอเลยค่ะ นี่ ปลูกรุ่นเราเก็บได้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน อย่าไถเขาทิ้งก็พอค่ะทุกคน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาวงการเกษตรนะคะ หรือสำหรับใครที่ปลูกพืชผักหมุนเวียนอยู่แล้ว และรู้สึกเหนื่อยล้า อยากจะปลูกพืชผักอะไรนะคะ ที่ปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บยาวนาน สิบปี ยี่สิบ ปีได้เลย คลิปนี้เป็นอีกไอเดียนะคะ เผื่อเพื่อนๆทุกคนจะสนใจ เผื่อเพื่อนๆทุกคนจะเห็นแนวทาง เห็นไอเดียว่าเราลองปลูกผักอันนี้ดูไหม แล้วก็จริงจังกับมันดู แล้วถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ เพื่อนๆทุกคนดูแล้วมีไอเดียดูแล้วชอบ เห็นว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บุ๋มด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามยุรีปลูกผักจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ